Just close your eyes and let them rest. I know it's hard to fall asleep, but do your best. 'Cause there's a place that I go to when I wanna hide from all the shades of blue. 'Cause at times I think of leaving, my mind takes me back to fall, when the snow begins to sing at night to warm.
บายหน่อยบาย
But I will never leave your side. You're the reason to my pride.
อะไรคะน้องเน มองเห็นแต่เสื้อลูก ตัวไม่ค่อยเห็นเลย วันนี้ช่วงบ่ายก็มีธุระนะคะ ออกไปข้างนอก วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะออกไปดูบ้านหลังหนึ่งค่ะ อยู่ไม่ไกลจากบ้านแม่น้ำนะคะ พอดีเห็นเขาลงนานแล้ว แล้วดูเขาลดราคาค่ะ ก็เลยว่า เอ๊ะ ไปดูข้างในซะหน่อย แล้วก็ไปดูสถานที่ก่อนว่าเป็นยังไง
I'm counting years as they go by. Now all the lilies gone.
คืออยู่ในเนินข้างบนด้านหน้าเนี่ยค่ะ ดูว่าเข้าไปลึกไหมนะ ขึ้นเนินขนาดไหน มองเห็นที่อยู่ข้างบนนั้นไหมคะ น่าจะขึ้นไปบนนั้นนะ เป็นเนินขนาดนั้น แต่แบบไม่แน่ใจคนญี่ปุ่นเขาไม่ค่อยซีเรียสเรื่องเนินเท่าไหร่ น่าจะอยู่แถวๆกับบ้านหลังหนึ่งที่เราเคยมาดูแถวเนี้ยค่ะ เห็นหลังนี้ก็ขายนะคะเนี่ย ด้านหน้าซ้ายมือหลังนี้ที่เราเคยเข้าไปดูแต่ว่าข้างในมันไม่ work อะค่ะ ข้างในมันค่อนข้างแย่มาก ไม่เรียกว่าเนินแล้วเรียกว่าบ้านอยู่บนเขาแล้วกัน มองไปตรงนั้นนะ โอ้โห วิวมาก <laughs> เขาเลย โอ้โห ก็ถ้าคนชอบแบบแนวเขาอะไรเงี้ย อาจจะชอบนะอย่างเงี้ย แต่ส่วนตัวคือไม่อยู่นะคะ ปั่นจักรยานเดินเหนื่อยอะ เนี่ย โอ้โห มองไปตรงนั้นค่ะ เขาสุดๆ แคบนะเนี่ย ที่จอดรถน่าจะแคบ ถนนหน้าบ้านโอเคอยู่แต่หลังนี้ หรือเปล่า หลังนี้ ที่จอดรถเล็กมากนะคะ จอดไม่ได้ เขาบอกให้จอดขวาง โอเค見た目外はいいんですけどね、結構。うん。
Just close your eyes
はい。
and let them rest. I know it's hard to fall asleep, but do your best. 'Cause there's a place that I go to When I wanna hide from all the shades of blue. 'Cause at times I think of leaving, my mind takes me back
ก็สรุปบ้านที่ไปดูมาเมื่อกี้นะคะ ที่ติดก็คือ ที่จอดรถคือ เล็กเกินมากเลยจอดยาก แล้วก็ สถานที่จริงๆตรงนั้นนะมัน ถ้าลงมาหน่อยไม่เนินไม่ขึ้นเขาปานนั้นก็น่าจะดีนะคะแต่จริงๆมันไม่ได้ไกลจากสมมติเรียกว่าหน้าปากซอยเงี้ยมันก็ไม่ได้ไกลนะคะมันขับรถขึ้นไปแต่ถ้าคนแบบว่าไม่มีรถต้องเดินหรือต้องปั่นจักรยานคือโอ้โห เหนื่อยอะปีนเขา อาจจะไม่เหมาะสำหรับคนมีเด็กแล้วแบบลูกเดินไปโรงเรียนโรงเรียนมีนะคะใกล้ๆไม่ไกลมากแต่ว่าการเดินทางมันไม่สะดวกเหมือนแบบเหมือนบ้านเราเนี่ยค่ะเดินเรียบๆไปนะมันคือต้องแบบเด็กก็ต้องเดินขึ้นเขาลงเขาทุกวันนะคะ ก็เลยว่าน่าจะไม่เหมาะด้วยด้านสถานที่นะคะแต่ถ้าพูดถึงตัวบ้านอะตัวบ้านคือเรียกว่าอยู่ในระดับดีเลยค่ะ พื้นคือดีมาก พื้นไม่ต้องแก้อะไรมากเลยแก้นิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ห้องน้ำห้อง ทอยเล็ตคือเขาก็ทำใหม่มาแล้ว เปลี่ยนน้อยอะดูแล้ว แล้วอย่างหนึ่งคือเจ้าของอะขายเองนะคะไม่ใช่ว่าแบบได้มรดกมาจากพ่อแม่แล้วขาย ก็จะทำให้เขาอะลดราคายากเพราะมันเป็นเหมือนบ้านที่เขาซื้อมาตั้งแต่ราคาแพงๆแล้วผ่านไปหลายสิบปีกลายเป็นบ้านราคาแบบตอนนี้เขาตั้งไว้ที่ 3,800,000 เยนซึ่งมันแพงแหละมันแพงกว่างบที่เราคิดไว้เพราะว่า มันนี้มันระดับถ้าจะซื้อบ้านหลังเนี้ยต้องราคาประมาณ2 ล้านเยนกว่าๆถึงจะได้ด้วยสถานที่อะไรแล้วมันไม่สามารถที่จะคิดค่าเช่าถึง 60,000 เยนได้มันน่าจะแบบค่าเช่า 40,000-50,000 เยนนะคะ แล้วทีนี้ ถ้าเป็นคนแบบว่าได้รับมรดกมา เขาลดนะคะเพราะว่าเขาอยากรีบปัดออกไปแต่ว่าอันนี้เป็นเจ้าของที่อยู่มานานแล้วเพิ่งย้ายออกไปเมื่อประมาณปีที่แล้วกลางปีที่แล้วเองบ้านมันเลยยังไม่มีสภาพเป็นความร้างเท่าไหร่ เขาก็เลยจะแบบยังไม่อยากขายด้วยราคาที่ต่ำกว่านี้อะไรเงี้ยค่ะนี่จริงๆเขาลดมาแล้วนะคะก่อนหน้านี้เห็นบ้านหลังเนี้ยขายไว้ประมาณ4 ล้านกว่าเยน เห็นตั้งนานแล้วแหละแต่ว่ารู้สึกว่าราคานั้นมันก็ยังแพงไปแล้วถ้าเราไปต่อมันก็ยากด้วย แต่พูดถึง ตัวบ้านดีแผนบ้านก็โอเคประมาณว่าแบบ พังกำแพงสักด้านหนึ่งให้เป็นแบบ ใหญ่ๆไปเลยชั้นหนึ่งเนี่ยก็ได้เลยอะค่ะ แต่อย่างที่บอกว่า location ไม่ผ่านและกับที่จอดรถไม่ผ่านก็ บ้านหลังนี้ก็คงต้องตัดไปค่ะไม่ได้ เสียดายบ้านเขาทำด้านนอกใหม่ มันก็เลยดูแบบสีสวยแล้วก็หลังคาก็ทำใหม่ด้วยค่ะ แต่ก็ไม่แน่นะถ้าอนาคตเขาแบบขายไม่ได้อาจจะขายสักแบบ2 ล้านเยนอย่างนี้ก็น่าซื้อค่ะ พอได้นะแล้วก็คิดค่าเช่าแบบถูกๆเอา กลับมาถึงบ้านค่ะก็มานั่งทำงานกันนะคะแล้วเดี๋ยวตอนช่วงบ่ายก็ออกไปบ้านลูกค้าค่ะ ไปกันต่อค่ะเดี๋ยวต้องไปที่บ้านลูกค้านะคะวันนี้มีนัดคุยกับช่างแล้วก็คุยกับบริษัทถอนหญ้าค่ะ แล้ววันนี้คือหนาว หนาวเพราะว่าลมมันแรงมากวันนี้ ทั้งที่อากาศแบบไม่ได้ครึ้มนะคะ ใกล้ถึงแล้วนะคะแถวเนี้ยก็จะมีแบบว่าบางคนเขาก็ซื้อบ้านเก่าเนี่ยค่ะแล้วก็ทุบสร้างใหม่สร้างแบบสวยๆหลายหลังเลยอะค่ะ โอ้ช่างมาถึงแล้วค่ะ อันนี้คือช่างที่เขาทำหญ้านะถอนหญ้า แล้วเราจะจอดรถตรงไหนดี กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ มาทำงานทำของกันต่อเลยค่ะ ยังกองเต็มเหมือนเดิมค่ะอันนี้ที่ครูไปทำมาเองเหรอ แล้วหนูไม่ได้ใส่รองเท้าอะไรรองเท้าบูทหรืออะไรไปเหรอเนี่ยแล้วทำไมหนูเอามาเยอะมากเลยเนี่ย
何え、これ。合計。
อุ้ยเหรอ ของนี่นะยังอยู่อยู่เลย ยังไม่รู้จะทำยังไงกับชีวิตเลยเนี่ย
あ、これね、説明書持ってきて。
โทษนะตลกอ่ะ หนูไม่หนาวหรอหนูใส่แขนสั้นมาทำไมเนี่ย
え、あるよ。
เอาถอดเสื้อแขนยาวมาทำไมอะลูกมันหนาว
めっちゃ切れてる。
โกรธแล้ว คืออะไรอะลูกวิธีการทำเหรอทำอะไรก่อน เอามาใส่ในต้มธรรมดาได้ไหมอะมันคืออะไรนะคะภาษาไทย หัวไชเท้าอะ
うん。
หัวไชเท้าแบบยาว ก็จริงๆเอาไปใส่แบบพวกต้มๆทุกอย่างใส่พวกในมาม่าอะไรก็ได้นะลูก แล้วก่อนเล็บคืออะไรเนี่ยเล็บคืออะไร เล็บดำมาก
まずは、あったかく、うん、曲変わるか、うん。あれ、イカゲームに使うやつ。
อะไรอ่ะ
イカゲームに食うやつ。あれ、砂糖となんとか。
ก็ได้แหละเพราะว่าเดี๋ยวมาบอกว่าจะไปซื้อนมอยู่นมหมด
リンゴリンゴ。
นมแล้วหนูก็จะไปซื้ออะไรหนูก็ไปที่ซุปเปอร์อ่ะ
なんか作って。
จะทำอะไรกับไดโกะซุปไหม
うん、スープがいい。
ซุปอุ่นสักอย่างอ่ะ สรุปเอามาต้มเป็นแบบแกงจืดนะคะ แล้วก็เอาไปใส่กับข้าว กินเป็นข้าวต้มไปเลย อุ้ยทำไมมันมองไม่เห็นควัน ผักก็ผักที่มีในบ้านเนี่ยล่ะ ที่ยังเหลืออยู่ แล้วก็นี่ที่โขเขาหั่นเอาไว้ ไดกงหัวไชเท้าแบบยาวๆเล็กๆ ก็ตักราดข้าวไปเลยค่ะ กลายเป็นข้าวต้มไป
これ。
อ๋อให้น้องจัดกระเป๋า แต่แบบหลอกน้องบอกว่ามาเช็คว่าลินะจะเป็นเลือดกรุ๊ปอะไร ถ้าเกิดจัดดีแปลว่าเลือดกรุ๊ป A
え、違うでしょ。ママ、こいつらはゴミだから。これ、こいつらがいる。
อะไรลูกเร็ว ป่าทำกาแฟนะทำไปทำมาหกมีแบบวิธีทำกาแฟต่างๆ ป่าลองทำตามหนังสือนะเมื่อกี้
ใช่เลย
ลองชิมแล้วจะเป็นลมไม่ไหวเลยอ่ะ กินไม่ได้เลยอ่ะ ขมแล้วอะไรก็ไม่รู้
จริงๆ美味しいじゃん。
อร่อยเหรอไม่เลยมันขมมากเลย ทุกคนก็มาลองชิม
あ、そうだよ。
ไม่ไหวเลยมันมีตัวชัยอ่ะมาใส่ด้วยอ่ะมันเลยทำให้รสชาติแปลกมาก ถ้ามันจะแฝงเนี้ยมันพอทำใจนะ แต่พอเป็นชาชัยกินไม่ได้เลย เอาไหมเดี๋ยวเอาไหมป้าบอก ฮะ
いいよ。
เออเหรอ
もう一個捨てるから。
มันมีคำตัวของอินเดียใช่ไหมลูกชาชัยเนี่ย ผสมอยู่มันไม่ชอบกินอันนั้นเลย กินไม่ได้
なんか
ผสมตัวเนี้ยชัยที ซึ่งไม่ชอบเลย มันเป็นแบบเหมือนกลิ่นสมุนไพร
甘すぎる。
หวานเหรอ ออกไปซุปเปอร์ก่อนนะคะ นมหมด มันหนาวลิคูมาซื้อที่อีออนค่ะ คืนคือหนาวมากนะคะ ดูสองคนนี้แล้วอย่าแต่งตัวตามนะคะ ผักผลไม้คือแพงจริงนะคะเนี่ยแบบว่า โอ้โห แอปเปิลลูกละ 278 เยน จริงๆ มันไม่ถึงขนาดนี้นะ เออ มันแพงขึ้นไงลูกของอาหารพวกเนี้ย โอ้ย เจอแล้วซองทำคาเลที่เราจะมาซื้อมันหมดเกลี้ยงปานนี้ละคะเนี่ย โอ้โห ซื้อเป็นเซตๆนะคะแล้วก็ถั่วงอกด้วยเพราะเด็กชอบถั่วงอก อันนี้ลดเยอะมากนะคะลดครึ่งราคาเลย นั่นคือข้าวปั้นและยากิโซบะ ทำไมเราต้องมากินข้าวปั้นกับยากิโซบะด้วย อยากกินเหรอคะก็ได้ลดราคา 20% ซื้อเลยค่ะ ลดครึ่งราคาเลย อันนี้ก็ครึ่งราคาเลยนะคะเนี่ยโอ้โห นี่ค่ะอย่างอันนี้ลดราคาเหมือนกัน 20% แต่คือแบบมีเป็นคนที่มีเรียกว่าคะมีสัมผัสการรับรู้อาหารแบบถ้ามีระดับนะคะ1 ถึง 5อะไรอย่างเงี้ยก็คือระดับ1อ่ะแปลว่ากินอะไรก็อร่อยหมด <laughs> ถ้าเกิดเป็นคนที่แบบมีการรับรู้ระดับ5คือแบบกินอะไรก็จะแบบไม่อร่อยต้องแบบอร่อยจริงๆถึงจะอร่อยคนประมาณนี้ก็จะเหมาะกับเป็นเชฟอะไรอย่างงี้นะพอแบบรู้รสอาหารอร่อยส่วนบีนั้นอุ้ยอะไรก็ได้ได้หมดเลย ก็เลยแบบไม่ว่าจะกินของแพงของถูกก็อร่อยอ่ะจบเลย เป้าหมายของริคุคือจะมาซื้อนี่ค่ะผงเบกกิ้งโซดา
ママ、ディナ取った。
จะเอาไปทำขนมตามเกมอะค่ะ
うん。
เนี่ยอันนี้เขามีขายน้ำปลานะคะ แพ็กเกจดูโอเคเลยชอบ แต่เอานี้แหละมาม่าจะเอาไปทอดหอยทอดดูไม่รู้ทำได้ไหม เนี่ย ริคุมาซื้อเยอะเลยนี่อุตส่าห์เลโอไม่ได้มาแล้วเนี่ย ตัดคนซื้ออีกคนนึง
早く行こうぜ。
<laughs> อันนี้เขียนว่า ลากุโตไอซ์แล้วก็ราคา
油アイスってるぜ。
861อ๋อเขาบอกว่าเป็นนี่คุณบอกว่าอาบุระไออาบุระก็คือไขมัน อันนี้เขียนว่าไอศครีมเลย
うまいです。
แสดงว่าอันนี้ดีกว่าใช่ปะ
うん。
อ่ะงั้นแค่งั้นซื้ออันนี้
普通に、量が普通に。
เอาอันนี้ ราคานี้เท่าไหร่อะลูกอันนี้ก็เท่ากันนะ861ทำไมนี้ถูกจังเลยอะราคาเท่ากันเลยเอานี่แหละ
うん。
อันนี้มันเป็นยี่ห้อของ Top Value คือเป็นยี่ห้อของ AEON เองอะเลยถูกนึงเอาอันเล็กเป็น cookie and cream ก็ได้ลูกอะ
みんな食うよ。
อันนี้น่ากินกว่านะลูก double caramel ice cream
なんだ、わかった。
อะไร
季節する方法、けど、
อะไรโอ๊ย นี่เราดูเห็นเด่นชัดมากเลยการเรียงตะกร้า
やだやだやだ、やだやだ。いらない、それ。お風呂それ嫌い。
ถ้าเป็นลีนากับเลโอเขาจะเป็นอีกสไตล์หนึ่งนี่ครูก็เป็นสไตล์เนี้ยอันนี้น่ารักน่ารักนี่เป็นนมถั่วเหลืองนะคะนมถั่วเหลืองรสพุดดิ้ง
嫌い。マジ。
ลิคุเขาชอบนมกล่องเนี้ย
甘すぎる。いいや。だってリナの子供好きだもん。なんか味全然違う。
ชอบยี่ห้อนี้ คือนมแต่ละอย่างมันจะแบบมีรสชาติที่ต่างกันนะคะแต่ละแนว
なんか濃厚ってやつめちゃくちゃ濃厚ってやつめっちゃまずい。
แต่ลิคุอ่ะไม่ชอบแบบที่มันแบบเข้มข้น แต่ถ้าแบบธรรมดาเนี่ยอันนี้คือ
濃厚めっちゃまずい。濃厚。
รสชาติแบบ จืดๆหน่อยค่ะ ไม่ค่อยมีความนมเท่าไหร่
何？
ไหนดูซิหมดนี้เท่าไหร่ดูบรรทัดล่างลูกเนี่ยแค่เนี้ย 9,000 เยนละ
あ、レオが来ると
คนบอกว่าถ้าเร็วมา 20,000 เยน นี่ของหมา โอ๊ยเล็กนิดเดียว 700 เยน เล็กไป ไอติมหมานะคะเนี่ยโอ้โห
見て見て、これ猫用。
400 เยนเมื่อกี้เราได้ทั้งอันใหญ่
猫用、猫用。
อันนี้ได้ตึงหนึ่ง
俺が見たい。
ก็770 เยนนะคะ เค้กหมา นี้แบบมีสิทธิ์ซื้อผิดนะคะเนี่ย อันนี้เป็นอาหารสำหรับหมานะคะเนี่ย ทำซะสวยเชียว
なんで犬ごときでそ
อันนี้จะมาหาซื้อที่แบบฉีดสเปรย์ใส่พวกผ้าต่างๆ แล้วแบบจะทำให้หอมอ่ะ
できるか
นี่
何
ตามผ้าม่าน ตามที่นอน เสื้อผ้ารองเท้า
臭いよ。全部臭い、これ。俺いらん。全部臭い。アイスクリーム。
ทั้งหมดนี่รวมแล้วก็ประมาณ10,000
軽いやつ。
เยนพอดีค่ะ ไม่ได้มีซื้ออะไรเลยเนื้อแบบน้อยมาก โอ้โห นี่ขู่เขาบอกว่าเขาจะซื้อมาทำพรุ่งนี้ตอนไลฟ์สดนะคะ ขนมอันเนี้ยแต่ไปมาบอกขอทำเลยละกันวันนี้ ขนมที่แบบว่าขนมเกาหลีอะค่ะ ที่แบบว่าเป็นรูปดาวรูปอะไรแล้วก็ให้เอาไม้จิ้มฟันทำให้มันเป็นรูปนั้นๆ ในเรื่องอะไรนะลูกเรื่อง Squid Game มันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆลูกมันไหม้แล้ว มันไม่ใช่แล้ว
これ美味しいです。
อร่อยเหรอทำอันไหนลูก อันนี้เหรอ
運転。
ไอซ์คาเฟ่โมกะ มันก็ดูน่ากินนะ
ヘーゼルナット。
นี่ทำเสร็จเรียบร้อยเขาบอกอร่อย นี่คือกาแฟสูตรกาแฟตามร้านอาหารต่างๆ มีอยู่100 กว่าสูตร ทำได้หมดทุกสูตรก็เปิดร้านกาแฟได้เลย
そうだ。
อนาคตหนูเปิดร้านกาแฟได้นะลูก เลเสื้อขาดนะคะ ตรงกระดุมก็เลยอุ๊ย แต่รุ่นนี้ไม่เอาละ รุ่นนี้มีกระดุมมันไม่ค่อยดี มันหลุดง่าย ก็กลับสู่เสื้อเด็กเหมือนเดิมอะตอนนี้นะเดี๋ยวเขามาบอกว่าเนี่ยเขาเปิดบัญชี X แล้วนะ เขาจะเอาไว้ลงรูปดาว ก็ชื่อว่าอะไรอะลูก
名前しない。
เดี๋ยวหนูพิมพ์ให้มาหมาดูเดี๋ยวมาเอาขึ้น
まだ、保育名前しか、うん。
ฮะไม่เดี๋ยวมาเอาขึ้นให้ว่าชื่อหนูอันนี้ทุกคนไปใครที่เล่น X นะคะ X สมัยก่อนชื่ออะไรนะ <laughs> อ่ะ
ツイッター。
Twitter คือ X โอเคมาหมาเป็นคนไม่เล่น Twitter ไง ก็สามารถมาติดตามเลโอได้นะเลโอว่าเข้ามาเมนพูดคุยกับเขาก็ได้ เมื่อกี้ผิดพลาดไหมไปแล้วทำใหม่อ่ะ นี่คืออะไรใส่น้ำอ่ะลูก
うん。
น้ำกับน้ำตาล แค่เนี้ย โอ้แล้วก็เดี๋ยวมาใส่ผง
てる
เขาเรียกอะไรเบกกิ้งโซดาผงฟู
ええなんかこれ、何今いいこれで。レオレオ。
これ固まるよ。え、すごいすごい、なんかほら。うん、え、混ぜて。
อันนี้เขาลองทำนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะทำในไลฟ์สดนะคะ
はい、これハサミ。あ、ハサミじゃない。
พรุ่งนี้มีไลฟ์สดตอนทุ่มหนึ่งของเวลาไทยนะคะ
いや、箸。はいはい、と。
อันนี้ซ้อมก่อน
ママがな、うん、さ。
เป็นไงรสชาติได้ไหม อ้าว เอ๊ะเดี๋ยวก่อนแล้วนี่มันคือสรุปมันคือผงฟูใช่ไหมเนี่ย
はい、抜けた。
ไม่น่าไม่รู้ว่าคืออะไร
うん、リオン。
อ๋ออันนี้ลองทำอีกแก้วนึงเขาบอกว่าเขาต้องทำแล้วเขาจะไปทำกันบ้าน ส่วนสองคนนี้ก็ ไหวไหมเนี่ย มันชิมนิดมาชิมนิดนึงดิลูก คือมันก็คือน้ำตาลล้วนๆเลยนะเนี่ยสรุปน้ำตาลกินน้ำตาลเล่น อีโกไลไลอีโก มินาอีโก ไม่เป็นเด็กดีเพราะป้าป่าอยู่นี่เอง เดี๋ยวมาเตะมาเตะมาเตะเนี่ยมาเตะเน่มาเตะมาเตะอ่ะ มาเตะ
พบกันใหม่คลิปกันนะคะฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะคะจะแน่
Blue. 'Cause at times I think of leaving, my mind takes me back to fall, when the snow begins to sing goodnight to warm. But I will never leave your side. You're the reason to my pride. Never wither and runs dry. And your roses are my guides. Goodbye, my friend. Our love remains, but not this way. I'm in your garden as a day. Just feel the wind. If you look close, you see the lilies dance and how they slowly grow. I'm counting years as they go by.